ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเราใช้ Galaxy Z Fold สาม มาประมาณ เจ็ด วันนะฮะ ก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เริ่มจากวันที่ สิบสาม สิงหานะฮะ วันนี้วันที่ถ่ายอยู่เนี่ยมันคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ จากที่ใช้งานนะครับ เราจะมาคุยกันว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้จับเครื่องจริงของ Galaxy โฟร์ นะครับ Z Fold นะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยจับเครื่องจริงรุ่นหนึ่งรุ่นสองเลยนะครับ อันนี้เพิ่งเป็นครั้งแรกนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของขนาดแล้วก็การจับถือที่เราจะต้องมีการ ทำให้มันเคยชินนะครับ ก็คือใช้ไปสักระยะหนึ่งนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยระยะเวลา เจ็ด วันเนี่ยก็เป็นระยะเวลาที่เราพอจะมาเล่าได้แล้วครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรื่องของการจับถือเนี่ยถ้าเป็นแบบพับอยู่เนี่ย คือมันจับถนัดมือแหละ แต่ด้วยความที่ดีไซน์ของมันเนี่ย มันมีความที่ อ่า อัตราส่วนมันจะแคบอะครับ พอมันแคบเนี่ยเรารู้สึกว่า มันมันจับถนัดมือ แต่ว่าการพิมพ์อะฮะ ถ้าพิมพ์บนหน้าจอปกติอะครับ เนี่ย มันพิมพ์มาปกหน้าจอปกติเนี่ย มันพิมพ์แล้วมันไม่ค่อยถนัดอะมันเหมาะกับใช้มือเดียวครับได้ อันนี้นะครับเรารู้สึกว่ามันใช้มือเดียวมันโอเคแหละ มันถนัดมือนะครับ เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนมันธีมแบบ หน้าการ์ตูนนะครับ มันเลยจะเห็นง่ายง่ายนิดนึงนะครับ อันเนี้ยเหมาะกับการพิมพ์ง่ายๆเลยนะครับ มือเดียวใช้ได้นะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเรากางมานะครับ เรากางมาเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า แล้วเราจะพิมพ์นะครับ อ่า พอเราจะพิมพ์นะครับ อ่า เรามาดูซิว่าเราจะพิมพ์ยังไงนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เรามาให้ดูนะครับ เห็นไหม ข้อดีคือว่าเราเราชอบว่าคีย์บอร์ดมันมีการแยกซ้ายขวานะครับทำให้เราเวลาพิมพ์เนี่ย อ่ะ นะครับ อ่า เราพิมพ์เนี่ย โอเค มัน มันก็ถนัดมือนะครับสำหรับคนที่พิมพ์แบบ อ่าเขาเรียกว่าผมจะพิมพ์สัมผัสนะครับ อ่า ก็คือแป้นแบบปกติเลยนะครับ เนี่ย พิมพ์ปกติเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีการ อ่า ฝึกให้มันเคยชิน ฉะนั้นเนี่ย อ่า เห็นไหมเราก็จะแบบว่ารู้สึกว่าโอเค มัน มันพิมพ์ได้สะดวกเหมือนกับเราพิมพ์คีย์บอร์ด อ่า บนแท็บเล็ตเลยนะครับ อ่า เรารู้สึกว่าโอเค หน้าจอเนี่ยมันใหญ่นะ มันใหญ่กว่ามือ ใหญ่กว่ามือถือ แล้วก็เล็กกว่าแท็บเล็ตนะฮะ ซึ่งจริงๆอ่ะ ตัวผมอ่ะ จริงๆผมชอบอ่ะ จะชอบแท็บเล็ตที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะฮะ อ่า ฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่า Galaxy Z Fold นะ ตอบโจทย์สำหรับผมนะครับ ในการใช้งานหน้าจอแบบนี้นะ เป็นแบบกลางแบบนี้นะครับ แต่ผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรที่ อ่า น่าสนใจบ้างนะครับ ผมจะลองเปิด YouTube มานะครับ ทีนี้ อ่า ลองดูนะฮะ อันนี้คือหน้าจอ YouTube นะฮะ ปรากฏเนี่ย ปกติเป็นอย่างนี้เลยครับ มันจะเป็น แสดงแบบผลแบบเนี้ยนะครับ คืออัตราส่วนของหน้าจอมันจะไม่เหมือนจอมือถือทั่วไปนะฮะ อ่า ถ้าเราจะขยายล่ะ เห็นไหมฮะ มันขยายเป็นอย่างนี้ละนะครับ เห็นไหม อัตราส่วนเห็นไหมฮะเนี่ยจากตรงนี้ เต็มจอนะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะอ่ะสมมุติเราอยากดูพี่หนุ่มใช่ไหมจริงๆเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะพี่หนุ่มจริงเป็นอย่างนี้ แต่พอปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของอัตราส่วนครับ ถ้าเราถ่ายเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะฮะอ่าแต่ถ้าปกติมันจะเป็นแบบนี้นะฮะอ่าถ้าเกิดเราดูบนฝั่งนี้ล่ะปุ๊บ อ่าเรา ทำได้ไหม ทำได้ไหม อ่ะนี่ฮะมันก็คือถามว่าได้ไหมได้นี่เห็นไหมฝั่งนี้ผมว่ามันดูค่อนข้างที่จะ โอเคแหละ คือดูดูดูแล้วโอเคสำหรับอัตราส่วนนะฮะที่เราเห็นนะอ่าซึ่งมันคือฝั่งการพับอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะพอเราฝั่งพับอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมฮะอ่ะถ้าเรา ถ่ายกลับไปนะครับอ่ะกลับไปอย่างนี้ อ่ะแล้วเราพับนะเห็นไหมพอพับปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นหน้าจอแบบนี้เลยเพราะว่าเหมือนฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนเหมือนมันเราดูบนคอมอะครับที่ไม่เต็มหน้าจอนะฮะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือการดู YouTube นะฮะ อ่ะอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วกันนะว่าเวลาเราใช้งานอ่ะมันเป็นสีดำนะฮะประมาณนี้ อ่ะถ้าให้เห็นนะฮะคือกล้องอยู่ตรงนี้นะฮะเวลาเราถ่ายเนี่ยเราอยากให้ถ่ายแบบนี้นะครับเวลาถ่ายถ่าย ถ่ายรูปอะฮะเพราะว่ามือมันจะไม่บังกล้องครับเป็นแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราถือแบบนี้นะครับบางทีมือเราไปบังกล้องครับ เนี่ยเห็นปะบางทีบังกล้องโดยที่เราอาจจะไม่ตั้งใจแบบนี้ครับฉะนั้นเวลาถ่ายเนี่ยผมก็อยากจะให้ทำเหมือนเราใช้มือถือเลยนะครับก็คือ ใช้ถ่ายแบบนี้นะครับเนี่ยกล้องอยู่ฝั่งนี้นะครับเห็นไหม โอเคกล้องอยู่ฝั่งนี้นะครับเราก็กดถ่ายปกตินะฮะอ่ะไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าอ่าเวลาถ่ายมันจะมีปุ่ม กดกดถ่ายชัตเตอร์ตรงนี้ครับ ให้เราถนัดมือได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะถ้าเกิดเราจะเลือกเป็นอย่างนี้อ่าเห็นไหมเราจะเห็นตรงนี้แล้วครับอ่าแบบนี้ครับแบบนี้เราจะเห็นกล้องตรงนี้ใช่ไหมแสดงว่าถ้าเกิดเราถ่ายให้คนอื่นอย่างเงี้ยอ่าสมมติเราถ่ายแฟนอย่างเงี้ยแฟนก็จะเห็นตัวเองในจอด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะที่แบบว่าเวลาเราถ่ายคือถ้าเกิดคนที่อยากจะทำแบบ vlog อะไรเงี้ยน่าจะชอบตรงนี้นะฮะทีนี้เนี่ยอ่าฟีเจอร์กล้องต่างๆเนี่ย เหมือนกับโน้ตเลยอ่าเพราะว่าอะไรปีนี้เราไม่มีโน้ตแล้วใช่ไหมครับเรามี Galaxy Z Fold ครับตัวที่เนี้ยตัวเนี้ยมารองรับปากกาด้วยนะครับแล้วมันสามารถที่จะใช้ปากกาได้นะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากจะ เขียนจดนะครับอ่ะมันน่าจะสะดวกกับการใช้งานนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าจากที่เราใช้งานเนี่ยเรารู้สึกว่าการ ใช้งานที่เรา ใช้มือเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับเราเน้นจะต้องใช้สองมือนะครับอ่ะอย่างเช่นการพิมพ์นะครับพิมพ์สองมือแบบนี้นะฮะและการใช้นะครับที่บางทีเราไม่ใช้สองมือใช่ไหมเออเราใช้มือเดียวปุ๊บเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ถนัดอะไรแต่ว่าอย่างนี้ครับคือเวลาเราโทรอะครับนี่แบบนี้เราเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าเราถนัดมือไหนเนี่ยเราก็แตะแตะตรงนี้ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่านี่ครับอ่าเห็นไหมอ่านี่แตะตรงนี้ อ่าอันนี้บอกนิดนึงนะครับผมพอดีว่ามีโทรศัพท์เข้ามาเมื่อตอนเย็นนะครับผมก็คุยโทรศัพท์ไปประมาณสัก เอ่อเดี๋ยวนะน่าจะประมาณยี่สิบนาที ได้อยู่นะครับอ่าคุยไปคุยมาเนี่ยปรากฏว่าเราถือแบบนี้ครับเนี่ยเราถือโทรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยพอถือโทรอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เจอคือจอมันไม่ดับนะฮะจอมันไม่ดับนะฮะเนี่ยดูดิจอมันไม่ดับนะฮะอ่ะจริงๆเนี่ยเวลาเราโทรเนี่ยเรายังสามารถที่จะ พับจอแล้วก็โทรแบบนี้ได้นะฮะอ่าแต่ผมโทรแบบเนี้ยจนแบบ เจ็บมืออ่ะ <laughs> เออมันมันโทรอย่างเงี้ยจะเจ็บมือนะสังเกตไหมเนี่ยจอมันไม่ดับพอไม่ดับปุ๊บผมก็เลยปิดตรงนี้นะครับอ่า ซึ่งจริงๆแล้วปกติเวลาเราโทรเรามักจะใช้หูฟังบลูทูธอยู่แล้วนะครับหรือไม่ก็ยกหูโทรแบบนี้นะฮะอ่าแต่ถามว่าการยกหูโทรแบบนี้อ่ามันเป็นยังไงอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับกับการถือแบบนี้นะครับเนี่ยถือแบบนี้นะฮะอ่ะทีนี้คนไหนที่ใช้ตัวขาตั้งมือถือนะฮะอ่ะเนื่องจากพอมันเป็น Galaxy Pro ใช่ไหมครับมันตัวชาร์จมาอยู่ตรงนี้นะครับพอเรายืดออกมาปุ๊บเนี่ยไอตัวชาร์จมันเสียบตรงนี้ใช่ไหมครับเวลาเราใส่ตัว ที่ตั้งมือถือนะครับแล้วปกติเราเสียบชาร์จไปแล้วก็ดูหนังไปอะไรแบบนี้อีกเรื่องนึงนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของอัตราส่วนของแอปต่างๆครับจากที่ผมได้ใช้งานเนี่ยปรากฏว่าแอปต่างๆที่เราใช้งานเนี่ยมัน มันอัตราส่วนทุกอย่างมันสเกลใหญ่ปกติเลยนะครับอย่างเช่นเราใช้งาน Facebook อย่างเงี้ยอ่ะเราเลื่อนใช่ไหมฮะแต่ว่ามันติดตรงไหนรู้ไหมฮะเนี่ยดูดิพอเราจะเลื่อนแบบ มันเลื่อนไม่ได้ครับเพราะมันมันไปติดตรงเห็นไหมพอมันพอมันติดตรง story อ่ะมันจะเลื่อนไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมต้องมาอย่างเงี้ยลากขึ้นมานิดนึงนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่าสิ่งที่มันมีผลก็คือบางทีมือเราไปโดนไอ้ตัวสันระหว่าง จอพับอะครับเนี่ยอ่าแต่ถามว่ามันมันบ่อยไหมมันไม่ได้บ่อยนะฮะแต่ว่าก็มีมีนิดนึงแต่อย่างที่บอกแหละควรจะต้องมีการปรับตัวนิดนึงนะฮะ อ่ะแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้รู้สึกว่ามันแบตมันน้อย ไม่เรียกว่าแบตน้อยดีกว่าเรียกว่าหน้าจอแบบนี้เนี่ยอ่าอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะหลายๆคนบอกว่าเออมันจอมันจะทนไหม ไม่ต้องห่วงเลย เนี่ย ผมมองว่าไงครับ ผมมองว่าโอเคหลายคนเนี่ยอะไรที่ออกมาใหม่ๆ อาจจะรู้สึกว่าเอ้ย มันจะดีหรอ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ใช้ถูกไหมเหมือนเวลาเราใช้มือถือแบบปุ่มกดหรือว่า มือถือที่ใช้ปากกาจิ้มจอเมื่อก่อนอะเราบอกเอ้ยมันจะดีเหรอมันจะพังง่ายไหมแต่ว่าไอ้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่สามแล้วอะผมมองว่ามันไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาหรอก เพราะว่าอ่าเรื่องต่างๆที่มันเคย อ่ามีการแก้ปัญหามานะครับ รุ่นนี้มันแก้ปัญหาได้ดีหมดละนะครับ เรื่องความแข็งแรงนะครับบานพับนะครับ ให้ดูนะฮะบานพับนะฮะ นี่ นี่อันนี้นะเห็นนะซัมซุงเห็นไหมฮะอ่ะยืดออกนะฮะยืดออกยืดออกยืดออกปั๊บนี่ครับนี่ นะฮะนี่ผมบิดให้ดูเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวเครื่องเขาไม่ต้องกลัวเครื่องเขาด้วยนะ นะปกติเราไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ามันมีการพับ อยู่ตลอดเวลานะฮะเนี่ยเนี่ยมันมันไม่มีปัญหาเลยครับ มันคือมันใช้งานได้ดีนะครับ เพียงแต่ว่าพอเราทำให้มันชินแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยมันจะต้องพับยังไงนะฮะอย่างผมผมรู้สึกว่าเออเวลาพับเนี่ย มันจะต้องไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่านะ จะต้อง มือหนึ่งประคองไว้อีกมือหนึ่งพับ มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราใช้มือถือฝาพับที่แบบว่าใช้มือหนึ่งเกี่ยวอย่างเงี้ย เกี่ยวแล้วก็แบบเปิดออกมาได้ไม่ใช่ เพราะมันใหญ่ๆกว่ามือเราใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้สองมือนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเรามองว่าตอนนี้การใช้งานมันคงจะต้องใช้สองมือเป็นหลักนี่แหละเพียงแต่ว่าพอเราใช้จนชินแล้วเนี่ยเออเพื่อนๆหลายคนใช้นะครับในในคนที่เป็นยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์ต่างๆเนี่ยเพื่อนๆหลายคนใช้เป็นเครื่องหลักนะครับเพราะมีคำถามเหมือนกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ถามบอกว่าเออมีใครใช้ Galaxy Fold เป็นเครื่องหลักไหมอ่ามีครับมีมีหลายคนใช้เครื่องหลักเลยเพราะว่ารู้สึกว่าครอบที่มันหน้าจอใหญ่แล้วก็ทำอะไรได้เยอะรวมไปถึงว่าการตั้งแล้วก็เอาคีย์บอร์ด อ่าบลูทูธต่อเข้าไปนะครับ มันก็จะทำแบบเขียนนั่นนู่นนี่อะไรได้สะดวกมากกว่ามือถือ หรือแม้ก็พิมพ์แบบเนี้ยสองมือก็พิมพ์ได้สะดวกนะครับ คืออ่าแป้นพิมพ์ต่างๆของซัมซุงมันดีอยู่แล้วนะครับอ่ะอีกอันนึงนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าอ่าผมเป็นคนเคยพูดตั้งแต่ โน้ตรุ่นแรกๆเลยบอกว่า ถ้าอยากเน้นกล้องไปที่ Galaxy S ครับ ถ้าอยากจะเน้นเขียนไปที่ Galaxy Note นะฮะ แต่สำหรับ Galaxy Fold ปีนี้นะครับ ที่เราจะไม่ได้เห็น Galaxy Note เนี่ย แต่เราจะใช้ปากกาตัวนี้ได้นะครับ กล้องถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะได้กล้องที่สุดกว่านี้ ก็คงต้องเป็นตระกูล S เพราะว่าจริงๆ Samsung เขาก็แบ่งตระกูล A ตระกูล S นะครับ แล้วก็ตระกูล C ไว้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปห่วงตรงนั้น เพราะว่า หลักๆตรงนี้มันการใช้พวกแท็บเล็ตหรือการใช้พวกโน้ตเนี่ย การ ใช้ ปากกาเนี่ยฮะมันจะเน้นใช้ใช้เพื่อจะแบบว่าจดนะครับฉะนั้นเนี่ยไอการถ่ายรูปเนี่ยมันเน้นที่จะถ่ายรูปเพื่อที่จะเอามาประกอบการจดบันทึกอะไรพวกนี้มากกว่า เน้นใช้ทำงานเน้นเอากันไนนะครับ ก็จะไม่ได้ มีมีความ เข้มข้นเรื่องกล้องมาก แต่ว่าถามว่าฟีเจอร์ต่างๆดีนะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ การรับเสียงอะไรต่างๆของ Samsung ดีนะครับ ยังมีโหมดที่เป็น Slow Motion Super Slow Mo นะครับ โหมด Pro Video โหมดอาหาร โหมด Night โหมด Portrait นะครับอ่ามี Panorama นะครับ มีมีโหมดแบบว่า Hyperlapse นะครับ แล้วก็ Director View นะครับ ก็โหมดที่เราคนทำ Vlog น่าจะชอบนะครับ จะเป็นโหมดที่แบบว่าสามารถที่จะ อ่า ทำให้เราถ่ายปุ๊บ แล้วก็ตัดตัดสลับมุมกล้องต่างๆได้เลยนะครับ อันนี้ง่ายมากๆนะครับ
ตอนนี้เราก็ทดสอบโหมด Director View นะครับ ก็คือจะมีเหมือนกับให้เราเปลี่ยนมุมกล้องได้เองนะฮะลองกดถ่ายนะ นี่ฮะแล้วเราสมมติว่าเราถ่ายอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็อยากจะ เปลี่ยนมุมกล้องนะครับ เราสามารถที่จะกดเปลี่ยนมุมกล้องได้เลยก็คือ ลากขึ้นมาอย่างนี้ อ่า แบบนี้ครับ อ่า หลังจากนั้นปุ๊บเราอยากจะได้มุมนี้นะครับเราก็กด แล้วก็อีกทีอยากจะได้แบบนี้ เออ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเราอยากจะซูมเข้าไปนะครับ เราก็ลากขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ นะ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ลากเข้าไปปุ๊บ นี่ฮะ เข้าไปอย่างนี้ นะฮะ ก็จะได้อันนี้ละ เอาละอันนี้ก็คือแบบเออ อยากจะดู อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็กดนี้ ปุ๊บ นี่เห็นไหม แล้วก็จะดูเต็มๆก็แบบนี้ครับ นี่อันนี้ก็เป็น Director View ครับ
แบตเตอรี่ ถือว่าดีไหมดี มีร้อนบ้างนี่นี่เล่นไปเล่นมาก็ก็อุ่นอยู่นะนะฮะนี่ไม่ได้ใส่เคสนะเนี่ยอุ่นอยู่นะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้ประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงฮะเนี่ย ยี่สิบสอง ชั่วโมง สิบแปด นาทีนะครับ อ่า ประมาณวันหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างวันก่อนผมใช้ประมาณข้ามวันนะสมมติว่าชาร์จตอนกลางคืนแล้วใช้ข้ามวันมาถึง อีกวันหนึ่งอ่ะมันก็คือหมดไปหมดประมาณกลางคืนแบบนี้แหละครับอ่าอันนี้คือชาร์จแบตเมื่อเช้านะครับ แล้วก็ใช้งานมาเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมง ฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเราไปทำงานแล้วเราไป อ่าไปตอนเช้าชาร์จแบตเต็มไปทำงานนะครับ ถ้าไม่ได้ชาร์จแบตต่อเลยนะฮะ คุยโทรศัพท์ด้วยอะไรนั่นนู่นนี่ด้วยอ่าผมว่ามันใช้ได้ประมาณหนึ่งวัน นะฮะหนึ่งวันนะครับ อันนี้ทดสอบแล้วจากการใช้งานหลายครั้งนะครับ นี่ เราใช้งานมานะครับ ปรากฏว่า อ่าวันหนึ่งมันก็ใช้ได้ ต้องอยู่ที่แอปที่เราใช้จริงๆนะฮะเนี่ยมีใช้ Facebook นะครับ ใช้ TikTok นะฮะ เนี่ยที่ใช้เยอะๆอย่างเงี้ยครับ อ่าแล้วก็อันนี้พอดีเรามีรีวิวแอปเราก็เลยลงแอปด้วยเป็น Call App ครับเป็นแอปที่แบบว่าใช้บล็อกสแปมนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยก็อาจจะมีผลกับแบตเตอรี่ด้วยเหมือนกันนะฮะอ่าไลน์ก็มีผลทำไมถามว่าทำไมต้องลงไลน์ก็ไลน์มันมี noti นั่นนู่นนี่แต่ว่าปกติจะปิด noti อยู่แล้วนะฮะอ่ะกล้องใต้จอไม่ได้มีผลอะไรนะครับแทบจะไม่เห็นเลยดูสิ นี่มันอยู่ตรงนี้เองนะครับเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับแทบไม่เห็นเลยนะครับบอกตรงนะฮะถือว่าดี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  ไม่ได้มีผลอะไรนะครับอ่าถามว่าการใช้มือถือ Samsung ซีรีส์นี้นะครับสิ่งที่ต้องปรับตัวคงเป็นเรื่องของขนาดหรืออัตราส่วนในการดูนะฮะการจับถือนะครับอ่าถือโทรอย่างเงี้ยยี่สิบนาทีก็เมื่อยมือแล้วเนี่ยนะครับอ่าหรือแม้กระทั่งปิดนะครับแล้วก็ยกหูโทรอ่ามันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่า ทุกวันนี้มันไม่ได้มีหูฟัง สามจุดห้า ฉะนั้นเราก็มักจะใช้หูฟังบลูทูธอยู่แล้วนะครับอ่า อ่าตัวการชาร์จต่างๆถือว่ามันมีชาร์จไว นะครับอ่าไม่น่าจะห่วงอะไรนะครับกล้องถือว่าดีนะฮะ อ่าบานพับไม่ต้องไปห่วงหรอกมันไม่มีปัญหาหรอกครับมันใช้ได้เต็มที่นี่ผมไม่รู้ว่า เจ็ดวันนี้ผมใช้ได้ กี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> เออนะครับอันนี้อ่ะ พูดไปถึงสี่ทุ่มกว่าอ่ะแบตจะหมดแล้วครับอ่า ปิดท้ายนะครับคงจะเป็นเรื่องของการสแกนนิ้วนะครับนี่ นี่ฮะนี่สแกนนิ้วมันมีตัวสแกนนิ้วด้านข้างแบบนี้ครับอ่าเราก็จะใช้แบบสแกนนิ้วด้านข้างเงี้ยปิดเนี่ย นี่ครับนี่ก็คือปลดล็อกหน้าจอนะครับใช้นิ้วมือนะครับใช้ใบหน้าก็ได้นะฮะกล้องเขามีกล้องหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็มีกล้องหลังตรงนี้นะครับอ่ะกล้องหน้าอ่าโอเค ถือว่าโอเคนะถือว่าดีนะอ่าคือมีกล้องแบบเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ครับ เนี่ย มีกล้องเซลฟี่ใช้ได้นะฮะอีกอันนึงก็คงจะเป็นเรื่องของการใช้งานหลายแอปใช้งานหลายแอปนะครับแนะนำก็คือเปิดตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เลือกไปที่ อ่า all app นะครับแล้วจะใช้แอปไหนก็ลากออกมานะครับอย่างเช่นเราจะใช้ อ่าตัว Air Asia นะครับเราลากปั๊บนี่อ่าเปิด Air Asia มาแล้วนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเราอยากจะใช้แอปอื่นนะครับเราทำเหมือนกันนะลากออกมาเสร็จปุ๊บอ่ามาที่ all app นะฮะ all app เสร็จปุ๊บอ่าเราจะเอา Facebook นะครับเราลากปุ๊บนะฮะอ่ะ ปุ๊บ นี่ไง เราจะได้สองแอปนะครับอ่ะอยากได้แอปที่สามใช่ไหมทำอีกทีหนึ่งนะครับทำเหมือนกันนะอ่ะลากมาปุ๊บ YouTube ก็ได้ปั๊บนี่ฮะเราจะดูพี่หนุ่มไปด้วยก็ได้นะครับเรา ใช้ได้สาม สามแอปพร้อมกันแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ แบบนี้ นะครับ สามแอปพร้อมกันใช้ได้นะฮะ อ่ะถือว่าโอเคครบถ้วนกระบวนการนะครับกับการใช้งานนะก็ อ่าถามว่าผมเป็นกลุ่มเป้าหมายไหมผมชอบนะเอ่อแล้วชอบความที่มันจอใหญ่นะครับแต่ว่าอาจจะต้องปรับตัวเรื่องของการพิมพ์นะครับการ อ่าใช้สองมือนะครับการใช้ พิมพ์ด้วยอัตราส่วนแบบเนี้ยอ่าเวลาเราอยู่บนรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็ พิมพ์มือเดียวเนี่ยอ่ะมันก็สะดวกอยู่นะเนี่ยการก้าวนิ้วต่างๆอาจจะต้อง ปรับให้มันเคยชินแค่นั้นแหละนะครับไม่ได้เป็นถือว่าเป็นข้อเสียอะไรนะครับแต่ด้วยราคาที่มันยังสูงอยู่นะครับอาจจะทำให้หลายคนเนี่ย ค่อนข้างที่จะคิดหนักเหมือนกันนะครับว่าถึงแม้จะติดโปรโมชั่นแล้วนะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เกือบ สี่หมื่น อยู่อยู่ดีนะฮะก็จะต้องลองดูซิว่าอันตัวเนี้ยนะครับ Galaxy Z Fold สาม ห้า จี เนี่ยมันเหมาะคุณหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งคนที่ใช้ ห้าจี เนี่ยยังไงก็มองว่าแบตเตอรี่มันก็หมดเร็ว นะครับแต่เรื่องแบตเตอรี่หมดมันไม่ค่อยมีเป็นปัญหาหรอกมันชาร์จได้อยู่แล้วล่ะ เออแต่ว่ามันจะคงจะเป็นความหงุดหงิดมากกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบพก power bank อะไรก็ตามนะครับ อ่ะโอเค พูดมาพอสมควรนะครับก็ เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับ Galaxy Z Fold สาม ห้า จี นะฮะใครสนใจลองไปดูกันได้ที่ช็อปนะครับมีโปรจงโปรจองอะไรลองดูแล้วกันนะครับ โอเคขอบคุณที่ตามแล้วก็สวัสดีครับไปละ บาย